สวัสดีทุกคนใน map นี้ชื่อว่า map อยู่โรงแรมที่เลวร้ายที่สุดที่มนุษย์เคยรู้จักคือมันแปลเป็นไทยแบบนี้นะหรือประมาณว่าแบบมันเป็นโรงแรมที่สกปรกเป็นโรงแรมที่ไม่น่านอนที่สุดซึ่งมันมีชื่อโรงแรมว่า Best Inn นะก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไงและตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่หน้าโรงแรม โอ้ อ๋อมีรถสัญจรไปสัญจรมาด้วยนี่เลยชื่อว่าโรงแรม Best Inn นะดูจากไฟหน้าโรงแรมก็ติดติดดับดับมาทุกคนนะป้ายโรงแรมบอกว่า Best Inn ป้ายเข้าไปกันโว้และเราก็เดินเข้ามาในโรงแรมแล้วก็จะเจอสภาพกับอืจ่ายค่าไฟไปเนี่ยหรือยังไงมีความไฟกระพริบมาทุกคนนะแล้วดูพื้นดิโอ้โหพื้นเหมือนไม่ได้ถูมาประมาณแบบว่าหนึ่งปีอะแล้วเราก็เดินมาเช็คอินนี่อันนี้คือจุดเช็คอินนะพนักงานต้อนรับชื่อว่า clerk นะคือเราสามารถแบบเอ่อพูดคุยเขาได้ไหมหรือยังไงอ้าวเดี๋ยวนะคุยไม่ได้เหรอเอานี่ไงเดินเอ้า เฮ้ยทุกคน <laughs> ช่วยด้วยพอเราเดินเข้าไปตรงล็อบบี้อ่ะเหมือนกับว่าพี่นิวเดินเข้าไปในล็อบบี้อ่ะแล้วเราก็ warp มาถูกจับขังในเนี้ยทำไงอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเนี่ยมัน clerk นี่ว่าอุ้ย clerk เฮ้ยเดี๋ยวคืออะไรอ่ะอย่าบอกนะว่าคนนี้ถูกขังตุยเลยเหลือแต่โครงกระดูกอุ้ยเฮ้ยทำไมนายเถื่อนแบบนี้อะ clerk เดี๋ยวนะใช้ได้เนี่ยอันนี้อะไรไฟฉายโอ้โหมีไฟฉายให้โถไฟฉายเรืองแสงไปด้วย <laughs> ไม่มีอาวุธอะไรให้เลยเหรอถามจริงออกไม่ได้แล้วมั้งเนี่ยโอเคนอกจากว่าเราต้อง reset ตัวละครแหละเราห้ามเดินเข้าไปตรง clerk เนี่ยห้ามเดินเนี่ยลองคุยเขาดูดิแล้วก็ลองถาม clerk ดูว่าที่นี่มี breakfast ไหมเธอต้องการ breakfast หรือว่าอาหารเช้าอย่างนั้นเหรอใช่ฉันต้องการอาหารเช้า clerk บอกว่าอาหารเช้าอ่ะให้เดินไปทางซ้ายด้านหลังอยู่ด้านหลังโรงแรมอ่ะที่มันจะเป็นพื้นสีม่วงๆอ่ะจริงป้าอาหารเช้าเหรอเออแล้วเราก็ถาม clerk อีกว่าเออแล้วห้องชั้นหมายเลขไหนอ่ะถ้าเกิดเธอจะเข้าพักแล้วก็เธอต้องจ่ายมาเก้าสิบห้าดอลลาร์ต่อคืนเราก็เลยบอกตกลงไปอ่ะโอเคเราจะเข้าพักนะเราก็ถามไปอีกว่าแล้วแล้วหมายเลขห้องเราคือเลขอะไรอ่ะห้องไหนก็ได้ฉันไม่สนหรอกจะไปพักห้องไหนก็ไปโอเคเป็นการเช็คอินที่แบบว่าดูชิลมากไม่รู้เหมือนกันว่าที่นี่มีกี่ห้องเอาห้องไหนก่อนดีเฮ้ยมีลิฟต์ขึ้นไปชั้นบนด้วยเหรอเดี๋ยวดูห้องชั้นล่างก่อนก็ได้ห้องหนึ่งศูนย์หนึ่งอ้าวห้องนี้มีคนอ้า อะไรเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวที่นอนเปิดได้นี่มันคืออะไรเอ้ยเปิดไฟดิโอเคที่นอนมีแมลงสาบด้วยทุกคนแล้วมันเป็นที่นอนที่แบบดูแบบอืมดูเหมือนไม่ได้ซักมาประมาณแปดปีอะแล้วประเด็นคือตรงพื้นนี่คือยังไงเป็นห้องที่เคยมีการฆาตกรรมมาก่อนหรือเปล่าหรือว่าเคยมีคนตุยในห้องมาก่อนไหมหรือยังไง แล้วเมื่อกี้เห็นแบบว่าที่นอนเปิดได้ด้วยอ่ะ โหลงไปดิเป็นไรเนี่ย ปึ๊บหุย อะไรอ่ะเฮ้ย เอ้าเดี๋ยว นี่เราโดดลงเอ้า ตุยเลยนี่เราโดดลงไปตรงตรงห้องใครเนี่ยเอ้านี่มันอะไรกันครับเนี่ยนี่มันเป็นโรงแรมอะไรโอ้โหคนมาเข้าพักเต็มเลย <laughs> มันเป็นโรงแรมที่ไม่น่ามาพักนะแล้วเตียงนี้เปิดได้ไหมเนี่ย โอ้ยเปิดได้ด้วยเอาลงไปดิ ปึ๊บ ปุ๊บโอเคลงมาเฮ้ยเดี๋ยวนะรู้สึกว่าพอลงมาอีกเตียงนึงเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรนะหรือยังไงหรือมีเฮ้ยมีเฮ้ยอะไร เดี๋ยวนะด้านล่างนั่นคือผลไม้โอ้เดี๋ยวผลไม้เหรอเฮ้ยอารมณ์เหมือนกับว่าผลไม้ยืนคุยกันอย่างนั้นเหรอจับกลุ่มเป็นวงกลมเลยแล้วประเด็นคือผลไม้อันนี้คือสับปะรดใช่ไหมแลบลิ้นด้วยอ่ะผลไม้แต่ละอันนี่คือมีปากด้วยอ่ะน่ากลัวมากเหมือนผลไม้มาประชุมกันยังไงอย่างนั้นอ่ะแล้วว่าแต่เราจะกลับขึ้นไปยังไงอ่ะเราสามารถไต่กลับขึ้นไปได้ใช่ไหมคิดว่าได้นะเอออันนี้เราสามารถไต่กลับขึ้นไปได้ขึ้นไปได้ปะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงอ๋อนี่ไงแต่เราต้องกดปะกดอ้าโอเคขึ้นมาได้อยู่โอเคอ่ะขึ้นมาได้แล้วดูเหมือนว่ามันมีประตูอีกเหรอเนี่ยนะเฮ้ยเดี๋ยวอ๋อเดินทะลุกันได้ห้องหนึ่งศูนย์หนึ่งเดินทะลุมาห้องหนึ่งศูนย์สองได้เออเยี่ยมเลยเดี๋ยวลองเข้าไปดูนะอันนี้คือห้องหนึ่งศูนย์สองโหทุกคน น้ำน้ำเป็นสนิม <laughs> ทำไมน้ำประปาเป็นสนิมแบบเนี้ยปิดดีกว่าไหมล่ะเออโอ้โหแล้วดูโถส้วมดิ <laughs> โถส้วมคือเอาตรงนะสภาพคือแบบว่าดูไม่ได้เลยอะแล้วห้องนี้เปิดเตียงได้ปะเนี่ยเอ้ยเปิดได้อีก <laughs> เอ้าลงไปดิไปโอ้โอ้โห โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โหทุกคนมันลายตามากเลยอะเอ้ยมันจะมีจุดสิ้นสุด อ้าวบอกเลยว่าห้องหนึ่งศูนย์สองก็สภาพดูไม่ได้ห้องหนึ่งศูนย์สามเป็นไงห้องหนึ่งศูนย์สามคล้ายๆห้องหนึ่งศูนย์สองนะห้องน้ำก็พอๆกันไหนลองเปิดน้ำดิโอ้โหน้ำสีเดียวกันเลย <laughs> คือแบบน้ำสีเดียวกันเลยอะแล้วดูดิโถส้วมมีแมลงวันตอมด้วยอะใช่แมลงวันไหมใช่แหละเปิดไม่ได้นะเอ้ยเปิดได้อีกโอ้โหเปิดได้ทุกห้องเลยมั้งอะลองลงไปดิอันนี้คือห้องหนึ่งศูนย์สามนะไปเป็นไงเฮ้ยเฮ้ยเหมือนกับว่าเราโดดลงมาอุ้ยสภาพดีอยู่นะมันจะมีอะไรปะเนี่ยเฮ้ยมีคุกกี้ให้เรากินด้วยอะเอ้ยห้องหนึ่งศูนย์สามดีนะนี่ไงโดดลงมาตรงที่นอนมีคุกกี้ให้เรากินแล้วก็มีนมให้เราดื่มด้วยมีนมให้เราดื่มพร้อมคุกกี้ เฮ้ยมันดีอ่ะเฮ้ยทำไมมันดูดีแบบนี้ล่ะห้องนี้ไม่แกงเรานะแล้วนี่ประตูอะไรเฮ้ยข้างล่างนั้นเหมือนเป็นไอเนี่ยเป็นลาวาเลยอะถ้าเกิดเราตกลงไปเราตุยไหมเนี่ยก็ลองตกลงไปดูเอาไป ตุยไหม อ้าวก็ไม่ตุยอ้าวก็ตุยโอเคสรุปตุยนะทุกคนนั่นไงตุยต่อไปมาดูห้องหนึ่งศูนย์สี่โอ้โหเดี๋ยว เดี๋ยวนะอะไรเนี่ยกำแพงเป็นรูขนาดนี้เลยเหรอถามจริงว่ามันเป็นโรงแรมที่ยังเปิดได้อยู่เนี่ยดูดิกำแพงทะลุไปห้องหนึ่งศูนย์ห้าแล้วเนี่ยอันนี้คือห้องหนึ่งศูนย์สี่นะทำไมทีวีมันตกลงมาแบบนี้ที่นอนเปิดได้ปะ อ่ะโอเคพี่นิวว่าที่นอนอ่ะมันน่าจะเปิดได้ทุกห้องแล้วแหละคือห้องหนึ่งศูนย์สี่นี่คือดูเละแล้วก็สกปรกมากอะทุกคนขอดูห้องโอ้ มีคนมาอึตรงที่อาบน้ำด้วยอ่ะทุกคนอะไรกันครับเนี่ยมีคนมาอึตรงที่อาบน้ำด้วยหรอไม่ได้นะโอ้โหแล้วดูผนังดิเป็นรอยเปื้อนอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวเราลงไปตรงที่นอนห้องหนึ่งศูนย์สี่นะว่ามันจะดีไหมฟึบ อุ้ยโอ้โหโอ้เหมือนว่าเรามาอยู่เมืองเห็ดเลยอะอันนี้คือเมืองเห็ดใช่หรือไม่ก็น่าจะใช่แหละมีแต่เห็ดแต่ว่าเห็ดมันก็ดูน่ากลัวไปหน่อยนะแล้วเราจะกลับขึ้นไปยังไงเนี่ยเราหล่นมาสักขนาดนี้แล้วต้องทำยังไงคือเล่นกองไฟเอ้า ถูกไฟก็ตุยค่ะต่อไปไปที่ห้องหนึ่งศูนย์ห้ากันดีกว่ามันต้องมีสักห้องสิที่มันดูดีอ่ะก็นะทุกคนตามสภาพนะคือห้องน้ำก็เหมือนกันทุกห้องเลยดูเละดูเทะห้องน้ำดูโอ้โหห้องนี้ห้องนี้ก็มีคนตุยเกิดขึ้นนะคือโรงแรมไม่คิดจะลบออกเลยเหรอแล้วมีอุ้ยตกหูตกใจหมดมีลิงอูรังอูตังอยู่บนที่นอนอย่าบอกนะว่าอึเต็มที่นอนเลยอะ เฮ้ยที่นอนเปิดได้อีก <laughs> ขนาดมีลิงอุรังอุตังอยู่บนที่นอนนะยังเปิดได้อีกอ่ะโอเคเดี๋ยวเราลงไปตรงเตียงอุรังอุตังดูนะว่ามันเป็นยังไงเนี่ยไป อุ้ยสถานที่คุณเอ๊ะที่เราเข้ามาตอนแรกนี่ว่าที่เราแบบว่าตรงล็อบบี้อะจำได้ไหมแต่ว่าเรามาอยู่อีกโซนหนึ่งนี่คืออะไรออกไปได้อ๋อมันออกมาได้ไงนี่ไงแล้วยังไงตัวมีอะไรปะเนี่ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเดินลงบันไดด้วยแล้วก็มาโผล่ตรงนี้เอ้ยเหมือนกับว่าตรงเนี้ยมันเป็นชั้นใต้ดินของโรงแรมเลยอะแล้วพอเราเดินมาตรงนี้เขาบอกว่าโรงแรมแห่งนี้มีจริงชื่อว่า Best Inn Petersburg ตั้งอยู่ในเซนต์ปีเตอร์เบิร์กเวอร์จิเนียสหรัฐอเมริกาเอ้ยเขาบอกว่าโรงแรมนี้มีจริงอะที่ชื่อว่า Best Inn อะแต่ว่าของจริงคงไม่สกปรกขนาดนี้หรือเปล่าเพราะว่ามันดูสกปรกมากเลยทุกคนอุ้ยอะไรอะอุ้ยไม่ใช่ละมั้ง เออน่ากลัว อุ้ยว้ายว้ายโอ้ย โอ้ย นี่ว่าพนักงานโรงแรมเป็นโรคจิตแน่ๆจะสังเกตว่าห้องหนึ่งหนึ่งห้านี่คือมืดมากทุกคนมันมืดแบบมืดเลยอะถ้าเกิดอ้าวนี่เรามาอยู่ไหนเนี่ยอ้าวเมื่อกี้เรากระโดดเข้าไปในห้องหนึ่งหนึ่งห้าใช่ปะแล้วมันก็วาร์ปมาตรงนี้เอาแล้วเราออกไม่ได้ด้วยทำไงอะมันก็เขียนตรงกำแพงนี้ว่าไม่สามารถออกไปได้ก็จริงนะเพราะว่าเนี่ยประตูถูกปิดตายเลยเปิดไม่ได้จริงเฮ้ยเอาไม่เอาเปิดได้นี่ว่าแต่มันก็ออกไปไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าข้างนอกนั้นโอ้โหลาวาโอ้โหเดี๋ยวดู นี่มันอะไรกันครับเนี่ยทุกคน เดี๋ยวถ้าเกิดเรากระโดดเข้าไปเนี่ยตุยไหมอ้าวเอาวาร์ปไปอีกแบบหนึ่งโอเคเดี๋ยวเราลองขึ้นไปชั้นบนบ้างดีกว่านะเดี๋ยวลองขึ้นไปชั้นสองดูนะว่าจะเป็นยังไงถึงชั้นสองหรือยังลิฟต์อย่าร่วงนะโอเคถึงแล้วหูเดี๋ยวนะชั้นสองเป็นแบบนี้เหรอแล้วก็มาตรงนี้อ๋อ ชั้นสองก็มีห้องอีกเยอะเลยทุกคนเดี๋ยวเราลองเดินหาห้องที่น่านอนไหมเฮ้ยห้องนี้กูน่านอนอยู่นะเออห้องนี้น่านอนอ่ะสองศูนย์สามห้องสองศูนย์สามคือน่านอนสุดแล้วห้องสองหนึ่งสามอ๋อเดี๋ยวนะแป๊บนึงห้องสองหนึ่งสามนี่คือยังไงโอ้โห โอเค รู้เรื่องจะบอกว่าชีสเต็มห้องเลย ชีสก็น่าจะมาจากไอ้เจ้าหนูตัวนี้แหละ แต่ว่าหน้านั้นเออหน้านั้นเป็นเออโอเคก็รู้กันเนาะแล้วก็ห้องสุดท้ายของชั้นสองคือห้องสองหนึ่งห้าห้องสองหนึ่งห้านี่คือก็ดูดีนะ สภาพคือดูดีเลยอะที่นอนมีผ้าคลุมซะดูดีเลยทุกคน แล้วดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำก็ดูดูดีมั้งเออนั่นแหละ ที่นอนเปิดได้ไหม เปิดได้นะทุกคนนะ บอกเลยว่าที่นอนเนี่ยเปิดได้ทุกห้องจริงๆอ่ะเดี๋ยวลองไปตรงนี้กันไปฟึบเฮ้ เฮ้ เอ๊ะ ฮะนั่นมันโซนิกนี่ว่า แต่มันเป็นโซนิกร่างแบบร่างน่ากลัว แล้วคือยังไงต้องเดินฝ่าไปเหรอ เฮ้ย เฮ้ยโซนิกมีไฟพ่นออกมาจากตาแล้วเราก็ตุย ถ้าเกิดใครอยากเข้ามาเล่นนะทุกคน ซึ่งเป็น map โรงแรมที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยเจอ <laughs> ก็อันนี้คือชื่อ map มันน่ะ มันก็ดูเลวร้ายจริงๆแหละ แต่ละห้องนี่คือไม่น่านอนเลย ก็ยังมีอีกหลายห้องนะที่พี่นิวยังไม่ได้เข้าไปสำรวจ ก็ลองเข้ามาเล่นกันดูได้ บอกเลยว่าคุณจะได้พบกับอะไรที่แปลกใหม่ แบบที่ชีวิตนี้คุณไม่เคยเจอ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บรู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยมีน้ำแข็งให้เราตักด้วยนะ ใช่ไหมหรือยังไง มีน้ำแข็ง เฮ้ย สามารถปาน้ำแข็งเล่นได้เหรอ อุ้ยดูดิ เฮ้ยปาน้ำแข็งเล่นได้อ่ะโอ้โหปาเพื่ออะไรอ่ะ เฮ้ยจะว่าไปนะ ตรงข้างโรงแรมอ่ะมีสระน้ำด้วยทุกคน นี่ไง ตรงนี้คือส่วนของโรงแรมหรือเปล่า แต่ว่าใครมาอึไว้ก่อน แล้วดูน้ำในสระอื้อหือน้ำในสระก็ไม่น่าเล่นเลยอ่ะ ดู <laughs> ทำไมน้ำมันเหลืองแบบนี้อ่ะ ส่วนตรงนี้คือด้านหลังจำได้ไหมที่เราถามพนักงานว่าอาหารเช้าอยู่ตรงไหน อาหารเช้าอ่ะ ให้เดินไปทางซ้ายด้านหลัง อยู่ด้านหลังโรงแรมอ่ะที่มันจะเป็นพื้นสีม่วงๆอ่ะ แล้วพนักงานก็บอกว่าอยู่ด้านหลังโรงแรมแล้วก็ให้เลี้ยวซ้าย ด้านหลังโรงแรมแล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วพนักงานบอกว่าคุณจะเจอพื้นสีม่วงๆนั่นแหละคืออาหารของคุณ และนี่ก็คืออาหารเช้า เนี่ยมันเขียนว่าอาหารเช้าอ่ะ เดี๋ยวถามจริง อาหารเช้าคืออึนี่นะ นี่ทุกคน โอเค